ไบร์ทครับผมไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์
เก้าสุภัสรานะคะ รับบทเป็นพิชา
ผมพอยชลวิทย์รับบทเป็นเกอร์ครับ
ผมนัทพสุดรับบทเป็นบิวครับ
และนี่คือ This or That ค่ะ
เงินหรือความรัก
ความรักครับ
ผมความรักครับ
ความรักครับ
เงินค่ะ <laughs> เฮ้ย มันดูแย่มากเลยค่ะ แต่ขอเงินก่อนละกันค่ะ
ส้มตำหรือไฟน์ไดนิ่ง
ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
ผมก็ส้มตำเหมือนกันครับ
Fine dining
เที่ยวแกลเลอรี่หรือดูหนังที่ห้อง
ดูหนังที่ห้องค่ะ
แกลเลอรี่ครับ
ดูหนังที่ห้อง
เที่ยวแกลเลอรี่ครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
เที่ยวแกลเลอรี่ใช่
หน้าตาดีไม่มีตังค์หรือสูงวัยจ่ายหนัก
สูงวัยแล้วกันค่ะ
หน้าตาดีไม่มีตังค์
ใช่ผมก็หน้าตาดีไม่มีตังค์ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆหาตังค์ไปได้ทำงานไปนิดหน่อย
อายุเยอะกับอายุน้อยขอเลือกอายุน้อยก่อนแล้วกันครับเงินไว้ว่ากัน
อกหักหรือหักอก
หักอก
หักอกครับ
ผมชอบอกหัก
อกหักเหมือนกัน
ผมไม่กล้าบอกเลิกใคร
แฟนบอกเลิกเราผมไม่เคยบอกเลิกแฟนเลย
อย่างคนล่าสุดล่ะ
Yellow อะไร
คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
สำหรับผมนะคนที่รักเรา
เอาคนที่รักเราเดียวครับ
คนที่รักเราค่ะ
คนที่รักเราครับ ผมเปลี่ยนเป็นคนที่เรารักดีกว่า
อย่างคนล่าสุดนี่คือ
Yellow อะไรอีกอะ
รักแท้หรือซื้อกิน
รักแท้
รักแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรักแท้
แหมมึงตอบง่ายให้กูดูแย่ กูดูแย่ไปเลย
เปลืองตัวหรือเปลืองใจ
เปลืองตัวดีกว่าเปลืองใจมันเจ็บ
เปลืองตัว
เปลืองเปลืองตัวครับ
เรื่องตัวละกันไม่อยากเอาหัวใจไปเล่นมันกระทบกับเรื่องอื่น
คุณไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ในชีวิตเลยอะ
คือตอนเวลาเปลืองตัวอยู่ก็คุยโทรศัพท์ได้
ใช่
แต่เวลาเราเปลืองใจปุ๊บ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ชอบอยู่คนเดียวหรือชอบอยู่กับเธอ
ชอบอยู่กับเธอไม่ชอบอยู่คนเดียว
อยากอยู่กับเธอ
อยู่กับเธอครับ
ชอบอยู่คนเดียว <laughs> แน่นอนอยู่แล้วฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียวมาก
บนพระจันทร์มีกระต่ายหรือไม่มีกระต่าย
มีครับ
มีครับ
ไม่มี
ไม่มีกระต่ายครับ
ไอ้ผู้ชายขายตัว
ถ้าจะไปรักกับผู้ชายกลางคืนมันไม่ใช่ เขาแค่มา entertain เราเอาอกเอาใจเรา
คุณลองมองผมชัดๆอีกที ว่าถ้าผมไม่ทำอาชีพนี้ คุณจะไม่รู้สึกอะไรแน่ๆหรอ
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี